สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ เราเป็นฝั่ง เดินหลังเนาะ เดินหลังเดินหลัง โอเค ขึ้นไปส่ง 5 แต้ม เสร็จแล้วแปลงเป็นแม่เล้านะครับ แปลงเป็นแม่เล้าขึ้นไป สนุกสนานนะครับรูปนี้น่าสนใจเลยทีเดียว คราวนี้มันมาเจอกับอีปุ้ม ขึ้นยึดตำแหน่งนี้ไปก่อน แม่เล้าเจอปุ้มนะครับรูปทรงนี้ ยังไม่รู้ว่าจะ ผ่านไหม นะครับ แม่เล้าเจอปุ้ม ซัดไปก่อนเขาต่อออกข้าง ตัวนี้ไปไหนดี ไป ขึ้น5ไป9ก่อน5ไป9ก่อนนะครับ นี่ทำท่าจะโดนนะ ขึ้นไปนี่ก่อน ตอนแรกอยากเดิน16ไป20เหมือนกัน แต่รอให้เขามาจ่อๆก่อนนะครับ ขึ้น5ไป9ไปรองรับก่อน คนนี้เดินได้นิ่งเหมือนกันนะครับ <coughs> สุดยอดสุดยอด เอาละครับ ให้เวลาคู่แข่งแป๊บหนึ่ง คู่แข่งขึ้นมานี่ เบียดเข้าฮอตไปเลยดีกว่า เอาละหลบด้วย อ้าวถ้าเข้านี่เขาคงเข้ากิน19 15งั้นต่อเพื่อบังไว้ก่อน เนี่ยบังไว้ก่อน เพื่อให้เขาเข้ากินไม่ได้นะครับ19 15ทำงานไม่ได้ ก็เหลือ18 14เขาน่าจะเดินแต้มนี้ หรือไม่งั้นอาจจะพังเลยก็คือ18 15มาคอยดูน่านนะครับเขาเลือกที่จะพังมาเลย พังฐานมาเลยนะครับตอนนี้เราต้องเลือกกิน ตัวนี้ก่อน เขาไม่มีตัวเดินรอมีอยู่30 25เดินได้ เพื่อต่อ แต่เสียเปรียบ ไงถ้าเดินทรงนั้น ถ้าให้ดีก็ต้องอุด27 23 เอาละครับ ทางเลือกมันเริ่มน้อยลง ทางเลือกเริ่มน้อยลง อุดนะครับ เหมือนที่ผมวิเคราะห์ไว้เลย เราก็จะได้มีโอกาสเข้าฮอต ตอนนี้เดินได้หมากเดียวก็คือ 32 มา 28 หรือว่าจะมา 27 ที่เหลือเดินแล้วเสียเปรียบ อ้าวเขายังเลือกเดินตัวนี้อยู่นะครับ นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เสียเปรียบไปเลย <coughs> ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่5แต้ม ขึ้นไป ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ เดินปุ้มรับ5แต้ม เดินปุ้ม อ้าว เขาเดินเหมือนเราเลย <laughs> ชิบหายละงานนี้ อ้าว เขาเข้ากินด้วย เล่นกองโจรซะด้วยนะครับ ขึ้นไป เอาละ รับทรงนี้ เล่นกองโจร5แต้มซะด้วย งั้นเราก็ต้องต่อออก มาดูกอง ปุ้มพิชิตกองโจรงานนี้ เอาละครับ เดินทรงนี้ <coughs> ห้ามผิดนะ ผิดแพ้ได้ทั้งคู่นะครับ จริงๆมันเป็นแต้มที่เสมอกันนะ เอาละครับ เขาเลือกที่จะมานี่ งั้นก็เรียบร้อยครับ ผิดมหันต์เลยครับงานนี้ สลับดอกนะครับ เขาเจอสลับดอก <coughs> เรียบร้อย คู่แข่งยอม <coughs> มาดูคู่ที่2ครับ เราเดินหลัง เราเดินหลัง เดินหลัง ขึ้นไป มานี่ ขึ้นสูง เอาละครับ เจอโจรก่อน ทรงนี้ ผมชอบเดินทรงนี้รับโจรก่อนนะครับ เป็นสามเรียง ทรงกันไกล สามตัวเรียงทรงกันไกล ขึ้นนี่ อ้าว มานี่ หนีนะครับ ไม่ต้องไปต่อตั้งอะไรทั้งสิ้น หนีไปเลยนะครับ ออกนี่ มานี่ มานี่ เข้านี่ เหลือตัวเดิน18 14 18 14อุดเข้าไป เอาละมีให้เราเลือกกิน มีให้เราเลือกกิน กินไปนี่ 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 โอ้โห เล่นซะงงเลยครับ <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะกินยังไงดี ไป มานี่ ขึ้นไป เอาแล้วครับ ยังดูไม่ออกเท่าไหร่ มานี่ เข้ากิน3ว่าแล้ว ต้องเข้ากิน3ปิด <coughs> นี่จะมาจับหมายเลข16แน่ๆเลย เข้านี่ก่อน เชื่อได้เลยว่ามาจับหมายเลข16จับกินน่านว่าแล้วนะครับ เขาต้องมาจับหมายเลข16กินด้วยกันคนละ1ตัว ไม่ได้เสียเปรียบกันครับ <coughs> จะหมายเลข6ไหม จับงั้นก็ได้ ไป ก็ ต่อเลยก็ได้นี่ ต่อเลย เรียบร้อยครับผม ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป กองโจร ขึ้นไป มานี่ ขึ้น มานี่ ขึ้น มานี่ เอาละ เป็นโจร5แต้ม โอ้ วันนี้เจอกองโจร เยอะจัง เจอเยอะมากๆ นั้นก็ production ไปเลย production <laughs> จัดให้ไปเลยหนักๆ ไปนี่ <coughs> ต่อ โอ้ ตัดข้างหน้าเราออกแล้ว ขึ้นไป มานี่ โผล่มาทางนี้ ทำท่าจะมาทางนี้ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ ปิดไว้ เฮ้ย ต่อดีกว่าไหม ต่อไปเลยดีกว่าครับ ต่อไปเลย เอาละที่นี่ วัดใจกันหน่อย สูสีครับงานนี้ เข้าฮอต หนีมา เข้าฮอต หนีมา เข้ากิน เอาละครับ เขาเสีย เขาเสียแน่ๆ เอาละครับ ยอมไป โอเคครับ